สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ kaiju เต็มตู้นะครับผม unboxing กันอีกแล้วนะฮะ
ครับ
อันนี้รอบที่3แล้วนะ
รอบที่3นะครับ แต่เสื้อผ้ายังไม่เปลี่ยนยังเหมือนเดิมกันอยู่
ดูว่า พี่เบนของเรานะครับผมเสียตังค์ไปกี่ตัวแล้วนะครับเนี่ย
ครับ
เทปนี้ก็เป็น งาน X Plus เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะ
ใช่เป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่พูดกันตามตรงว่าตอนนี้เป็นที่นิยมเหมือนกันใน 2-3 ปีที่ผ่านมานะเป็นซีรีส์ที่แบบว่าเฮ้ยมันเป็นซีรีส์ที่แบบตัวงาน ลดทอนลงมาให้มันดูน่ารัก แล้วก็ราคาที่เราเบาลงด้วยบางคนก็
เบาลง ก็จะเป็นซีรีส์ Deforeal ที่แบบตัวเล็กแล้วก็หัวโตแบบ
ใช่
การ์ตูนแต่ว่ายังคงรายละเอียดแบบงาน X Plus ปกติทั่วไปอยู่แบบสมจริงอะไรเงี้ยนะครับผม
ยังคงมีรายละเอียดที่สมจริงนะครับผม
มา
Deforeal ก็เหมือนพวก SD อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับผม อันนี้มี 3กล่องเลยเราจะเอาตัวอะไรก่อนดี
ถ้าให้เห็นภาพ เอา Godzilla 2000 ก่อนแล้วกัน
ก็อดซิลล่า 2000 แล้วก็มีอะไรนะ Godzilla 2021 แล้วก็
21 God vs Kong แล้วก็ Gamera 1999 ภาค3 นะ
กาเมล่า โอเคครับ
ก็ขอพูดก่อนว่า อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าของพี่ทั้งหมดไม่ใช่นะครับ ก็คือGodzilla 2000 กับ Gamera 1999 เนี่ย คือพี่ต้นส่งมาให้เรารีวิว
พี่ต้นจากเพจ Archaeologeek
ใช่ ก็คือพี่ต้นสนับสนุนนะ เหมือนแบบว่าอ่ะเอาไปรีวิวกันแบมอะไรเงี้ยอะไรอย่างงี้
ก็ขอบคุณพี่ต้นนะครับผม
ขอบคุณพี่ต้นครับผมGodzilla 2021 เนี่ย อันเนี้ยของพี่เอง
ก็คือคุณก็เสียตังค์อยู่ดี
ใช่ครับกูก็เสียตังค์อยู่ดีนะครับ
<laughs>
โอเค
มาฮะ
เดี๋ยวเราเอา Godzilla 2000 ก่อน
แล้วก็เปิดไปทีละกล่องเลยนะ
อ่ะ ใช่
มาสองกล่องนี้เอาออกก่อนนะ
เดี๋ยวยกเข้าไปก่อน เอาแบมออกก่อนครับ พูดถึงความเป็นมามันนิดนึงแล้วกันอ่ะ Godzilla ภาคเนี้ยมันคือที่มันเขียนว่า Godzilla 2000 เนี่ยไม่ใช่ภาค Millennium นะ
คนละภาคกันนะ
ใช่
มันคือ Godzilla 2000 ที่ฉายในปี 2000
ใช่ มันคือภาคที่ Godzilla ปะทะเมกากิลัส
ใช่ไอตัวแมลงปอดึกดำบรรพ์นะครับผม
ใช่ ภาคโปรดของพี่
ก็ไอที่ภาค Godzilla
มิเลนไอ 2000 นั่นน่ะที่บอกว่า
Millennium
Godzilla 2000 น่ะมันคือมันฉายปี 1999
ใช่ใช่แต่ว่ามันชื่อภาค Godzilla 2000 Millennium
ใช่
คนไม่ใช่แฟนสับสนนิดนึงนะ
มันจะงงๆนิดนึงนะครับ ต้องขอโทษด้วย
<laughs> ผมพูดเนี่ยงงเองเลย <laughs>
<laughs> บางทีแบบว่าแฟนบอกซื้อ Godzilla 2000 ไหนปีไหนกันแน่อะไรเงี้ยยังมีงงๆอยู่อ่ะ
เอาเป็นว่ามันคือ Godzilla ของภาคเมกากิลัสนะครับผมมา
ใช่ใช่ มันมีความแตกต่างกันไหมวะระหว่าง Godzilla 2000 กับ Godzilla ภาคปะทะเมกากิลัส
คนส่วนใหญ่ก็จะบอกไม่ต่างแต่จริงๆผมว่ามันก็ต่างอยู่นะ ตรงที่สีมันอะ
คือ อ๋อเหรอสี
เออ
อืมอืม
ก็อดซิลล่าภาคเมกากิลัสผิวจะออกโทนเขียวกว่าหน่อย
อืมอืม
เออ ส่วนก็อดซิลล่า มิเลเนียมอ่ะ1999อ่ะมันจะสีแบบดำ charcoal ดำถ่านอ่ะแบบก็อดซิลล่าทั่วไป
อืมอืม มาละ อ่า ลองแกะเลย
นะฮะนี่เออเนี่ยเห็นไหมมันจะออกเขียวกว่า
อืม
เออ
อืม
ผิวมันจะออกเขียวกว่าหน่อย
อืม
นะฮะหน้าตาอะไรเอาเรื่องนะฮะเอ
<laughs>
อ
ที่หน้าตามันเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าจริงๆมันเรื่องมันไม่ต่อกันเลยนะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเขาแค่ใช้ชุด
ใช่
บล็อกจากชุดจากภาคที่แล้วมาทำมากกว่าอะไรเงี้ย
ภาคที่แล้ว นะฮะ
อ่ะพูดถึงตัวงานหน่อยพูดถึงตัวงานหน่อย
ก็สวยนะผมว่า detail ก็ตามมาตรฐาน
อืม
Deforeal นะครับผมเคยเห็น
อืมอืมอืม
Deforeal มาอย่างนี้มาหลายตัวละจากห้องพี่ต้นเนี่ยแหละ
อืม
แต่ว่าเอ๊ะผมเห็นเขาลงสีม่วงๆเหมือนมันมีหลุดขึ้นมาบนส่วนหัวด้วยไม่รู้ตัวอื่นเป็นหรือเปล่า
เพราะว่า ตอนเขาทำพี่คิดว่าเขาน่าจะแบบเหมือนประกอบเสร็จแล้วใช่ไหมเหมือนแบบเอาของเอาแบบเหมือนแบบบล็อกอะวางปุ๊บแล้วก็พ่นเงี้ยมันก็เลยอาจจะมีการแบบหลุดบล็อกบ้างอะไรบ้างพี่มันมีความเป็นไปได้
อืม อืม
เพราะว่าพี่ขอตินิดนึงตรงเท้า
อืม
พี่ไม่พี่รู้สึกว่ารายละเอียดมันไม่ค่อยแบบชัดเท่าไหร่ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่แล้วแบบมันดูแบบ มีการปล่อยปละละเลยอ่ะมันไม่ใช่การปล่อยให้ได้
อืม
feel อ่ะแต่มันเป็นการปล่อยปละละเลยสำหรับพี่นะในมุมมองพี่นะ
อืมครับ
แต่ถ้าเอาจริงๆมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่พี่รู้สึกว่ามันก็ดีกว่านี้ได้
อืม
ความรู้สึกพี่
เออเท้ามันดูแบบหลุดจากตัวมันนะคือส่วนอื่นนี่คือ
นะ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไงไม่รู้อ่ะ
สวยนะรายละเอียดดีเท้านี่คือเหมือนกับเหมือนทำไม่เสร็จอะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือสันนิษฐานนะครับทุกคนว่าอาจจะเอาตัวภาค
เออ
2000 อ่ะภาคมิเลเนียมอ่ะมาดัด
อ๋อ
ผ่าหัวออกแล้วก็แบบว่ายกเครื่องหน้าขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ตัดกลางตรงขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหางมันมีความแบบเบี้ยวเบี้ยวบิดบิดบางอย่างไม่ค่อย
อืม อืม
slope แบบนึกออกปะเป็นเส้นที่แบบสวยงามอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าพี่นะพี่ก็ไม่ได้ซื้อภาคมิเลเนียมพี่ซื้อภาคนี้เพราะว่ามันเป็นภาคโปรดของพี่อะไรเงี้ย
เออฮะ
ลิกก็น่าสนใจนะแบม
เล็กมันจะมีเมกานิวล่าตัวที่บินเออ
ลิก มันกันมิล่า แมงปอ
เออนะฮะ
ยักษ์ คาบอยู่ในปากแล้วก็ถืออยู่
ในมือด้วย
ในมือด้วย
อ่า
ก็เท่ดี โอเคก็สำหรับ Godzilla 2000 แบมมีอะไรเพิ่มเติมไหม
มีอะไรเพิ่มเติมไหม ไม่ค่อยเยอะว่ะแต่ผมว่าผมชอบ
อืม
detail ผิวหนังมันนะ
อืมอืมอืม
เออ
มันมีความลึกนะมีความแหลมแบบ
แล้วก็ คลีบนี่ก็แบบ กำลังลงสีเลยคือแบบสีมันเจ็บดีอะชอบ
เออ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 ใช่ใช่ใช่
สี มันแสบดี
พี่ก็ชอบสีเออสีครีบของภาคนี้นะเออ
นะฮะ ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรจะคอมเมนต์เพิ่มนะ
อืมก็มีเท้าแล้วแหละที่เรารู้สึกว่าเป็นส่วนที่แบบ
รู้สึก ดูหลุดหลุดไปหน่อย
ดูไม่โอเคสุดใช่ไหมเออดูแบบเออแต่ถามว่าผ่านไหมมันก็ผ่านเออ
เท้ามันดูหลุดอ่ะ
กาเมล่า1999นะครับ
กาเมร่านะครับผมภาค3
อืม
ภาคที่กาเมร่าแบบดีไซน์ขวัญใจมหาชน
เออ
คนชอบกันเยอะสุดนะผมก็ด้วย
สวยสวยตัวนี้สวย
ก็
ชวนคุย
กาเมร่าภาคนี้นะครับผมก็ภาคสุดท้ายของไตรภาคเฮเซนะ
อืม อืม
จริงๆเป็นภาคที่จบแล้วนะหลายคนบอกว่ามันไม่จบไอ้ที่ตอนจบที่มันแบบ
อืม
กาเมร่าแขนขาดแล้วก็ไปลุยเดี่ยวกับพวกฝูงไกออสนะ
เออ มันมีข้อมูลไหมว่าทำไมถึงหน้าตากาเมล่าถึงเปลี่ยนทุกภาคเลย
เหมือนก็อดซิลล่าแหละพี่ ไม่ <laughs> รู้จะตอบยังไง
เออโอเคโอเค
เหมือนก็อดซิลล่าแหละที่แบบยุคเฮเซเขาก็เปลี่ยนไปตามแบบ
อืม
แนวคิดของผู้กำกับกับอะไรอย่างเงี้ย
เออ โอเค
กาเมร่านี่ก็แบบจริงๆอ่ะ
ครับ
ผู้กำกับชูสเกะคาเนโกะเขาอยากจะใช้ดีไซน์แบบภาค2แต่แรกแต่ผู้
อืม
บริหารของ คาโดคาวะเขาเสนอไปกาเมร่าแบบแขนมีครีบเหมือนเต่าทะเลอ่ะแล้วเขาบอกว่าแบบไม่เอาให้กาเมร่าดูเป็น
อืม อืม สัตว์เกินไปอะไรเงี้ย
เต่า ให้มันดูเป็นเต่าที่มันดู friendly กว่านี้แบบตาโตกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยภาคดีไซน์ภาคแรกก็เลยไม่ได้ดูแบบดั่งใจแต่ปรากฏว่า
อืม อืม
ไอ้ภาค3กับภาค2เนี่ยแหละคือหน้าตาของกาเมร่าที่ผู้กำกับเขาอยากจะให้เป็นแต่แรก
อ๋อ
ก็คือแบบพอหนังมันท
มีความโหดมีความแบบเออ
ำรายได้ดีแบบประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
อืม เริ่มตามใจลูก
ก็เลยแบบคุณคาเนโกะก็เลยแบบโอเคสบายแล้วมากาเมร่าก็เลยแบบค่อยๆเปลี่ยนไปตามที่เขาไอ้นี่นะฮะนี่ก็อาจจะตอบคำถามที่พี่เป็นถามก็เลยนะ
เออ อืม อืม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 อ่ะโอเคมาที่ตัวงาน
นะ
วู้ สุดยอด
ชอบมาก
ชอบมาก
ผมชอบดีไซน์ภาคนี้อยู่แล้วด้วยแล้วนี่แบบโอ้โหหน้ายังดุ
อันนี้ตรงๆนะส่วนตัวเลยนะทุกคนพี่ให้ Deforeal ซีรีส์ Deforeal Godzilla Gamera เนี่ยตัวเนี้ยสำหรับพี่แม่งสวยที่สุด จริงๆรวม
รวมก็อดซิลล่าด้วย
Godzilla ด้วยพี่ว่าตัวเนี้ยสวยที่สุดแบมดูเล็บดูแขนขาสัดส่วนมันได้องค์ประกอบของทุกๆอย่างในตัวกาเมล่าในชุดภาคเนี้ยมันอยู่ครบเว้ยเล็บมีเล็บครบฟันจะงอยเหนียงตรงนี้อะไรเงี้ยครบหมดเลยเว้ยคีบเคิบหลังกระดองใช่
มีเขี้ยว เสริมอะไรเงี้ย
อืมมันมีแบบมันมีทุกอย่างครบหมดเลยเห็นปะ
เล็บที่ละเล็บที่ข้อศอกอะไรเงี้ย
เออไม่มีการแบบโอเคมันเป็นการตัดทอนแหละแต่ว่ามันครบอะแบมสำหรับพี่พี่เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอันเนี้ยแม่งลงตัวมากตัวนี้แม่งลงตัวมากอย่างที่เราไปรีวิวแล้ว แค่หัวพี่เบียร์บอกแค่หัว
พี่เบียร์จะ <laughs> เอามือกำบอก
<laughs>
ขอแค่หัว
เนี่ยอ่ะถ้าเกิดเราดูแค่หัวอย่างเงี้ยหน้านี้คือสวยมากเลยนะเว้ย
แค่นั้น ใช่
อ่ะแบมดู
แล้วแบบ
ให้แบมสังเกตดู
ผมชอบ ทุกอย่างในตัวเนี้ย กระดองแล้วก็แบบการลงสีของแบบให้กระดองดูแบบมี
อืม อืม
damage มีรอยแบบบาดแผลกับรอยแบบเสียหายที่แบบผ่านการต่อสู้มาอะไรเงี้ย
อันนี้มันเหมือนเป็นตะไคร่น้ำแบบเหมือน
เหมือนในหนังมันจะเป็นแบบรอยที่มันแบบ
เหรอ
เหมือนกับเสียหายนะแบบ
เหรอ
อาจจะ
ไม่รู้
บาดเจ็บมาอะไรเงี้ย
ผมว่าไดบัตสีก็สวยแบบไม่
อืม
มีความวอกเกินไปบางทีแบบการไดบัตเขาจะไดบัตแบบให้มันแบบเห็นชัดขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยอย่างของตัวอื่นอะไรเงี้ยอย่างเขาอย่างอ่ะเนี่ยก็ยังมีแบบ
อืม อืม
ความแบบเห็นขึ้นมาเลยอะไรเงี้ย
แล้วก็สิ่งหนึ่งนะที่ผมว่ามันทำให้ฟิกเกอร์แบบมีชีวิตชีวามากที่สุดคือดวงตา
ถูกต้อง
ดูดวงตาของตัวนี้นะครับ
อืม
โคตรมีชีวิต
อืม
เออ
เนี่ยเขาทำเป็นชิ้นใสไว้แบม เขาทำเป็นชิ้นใสแล้วก็เป็นทำเป็นสติกเกอร์เหมือนเขาเรียกว่ารูปลอกน้ำป่ะไม่แน่ใจนะว่าเรียกว่าอะไรแต่เหมือนทัตทู่อ่ะแล้วก็รูปเราแปะลงไปปุ๊บแล้วก็มันดูมีมิติทั้งเส้นข้างใน
อืม ใช่ใช่
วงแหวนในนี้อะไรเงี้ยแล้วการจ้องข้างหน้าเรามองด้านหน้าเนี่ยก็สวยเว้ยมองไปด้านหน้า
เออ
มองไปด้านหน้าก็สวยมองไปด้านไหนก็สวยหมดเลยสำหรับตัวเนี้ย
ใช่แล้วก็เขี้ยวกับฟันนะครับผมเหงือกอะไรเงี้ยโอ้โห
อืม มันครบอ่ะ
ลง detail เขาแบบ
ใช่ไหม
มันดูมีชีวิตอ่ะใช้คำนี้ดีกว่ารีวิวให้3คำตัวนี้มีชีวิตนะ
real life
เออ
<laughs> ก็ตัวนี้คือแบบพูดตรงๆว่าชมอย่างเดียวจริงๆแล้วก็ไม่มีส่วนไหนที่มันรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้เลยอะไรเงี้ยอ้าวถ้ามีข้อเสีย
สวยจริงสวยจริง เออ อ่ะ ถ้าเกิดจะหาข้อเสียมาพูดหน่อยมีไหม
อ่ะถ้าข้อเสียสำหรับพี่มีแค่อย่างเดียวคือเห็นการแบ่งชิ้น
อ๋อเห็นร่องมัน
แต่ไม่ได้ถ้ามองพูดตรงๆมองผ่านๆแล้วก็
ไม่ได้
ไม่รู้สึกขัดใจอะไรถูกป่ะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเกิดให้10ก็คือเต็ม10ครับสำหรับพี่
สุดจริงฮะกาเมล่า
นะ
Deforeal 1999 นะครับผม
Deforeal 1999 Gamera 3นะครับ
เออเอ้ยลืมถามพี่ต้นว่าได้ตัวนี้มาเท่าไหร่วะ เออ
ก็ถ้าราคาตลาดก็คิดว่าน่าจะ 2,500
2,500
2,500 3,000
3,000 อะไรเงี้ยเออ
ไม่เกินนี้ประมาณนี้อันนี้เป็นตัวธรรมดานะครับก็ราคาประมาณนี้แหละ
ครับ โอเค
ไออันนี้ลิกมันแถมอะไรปะไอริสตัวเล็ก
มีลูกไอริส
ก็สวยดี
อืม
ตอนแรกพี่คิดว่ามันจะทำลิกเป็นแขนขาดอะไรแบบนี้
อ๋อเอออย่างนั้นก็น่าสนใจนะ
ก็น่าสนใจนะ
แต่ว่า
โอเค
ใครที่เป็นแฟนหนังกาเมล่าเฮเซแล้วก็อยากจะเก็บ
ใช่
Deforeal เนี่ยเก็บ 3ภาคผมว่าแบบโคตรจบแค่นั้น
อืม ครบแล้วใช่ไหม
จบแล้วอ่ะ3 ตัวคือจบแบบง่ายๆเลยคือโอ้โหปิดซีรีส์
พี่ พี่เบียร์ส่งรูปมานะจากทวิตเตอร์ชาวญี่ปุ่นนะที่แบบว่ามีครบเลยภาคทั้ง3ภาคเนี่ยวางเรียงกันปุ๊บเฮ้ย จบกว่าแบมนะ
เออ ชักจะสนใจ
เอ้ยอะไรนะ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยพูดไปงั้นแหละ
<laughs> อ๋อ
เอ
โอเค
อ นะชึบ
อ่า
ก็อดซิลล่าปะทะคองนะครับผม Godzilla 2021
อ่า Legendary Godzilla นะฮะ
มา
โอเคแกะ
unbox กันเลย
อันนี้ของพี่เองนะฮะ เออ แล้ว
ชึบ
ชึบ
ตัวนี้ที่ใครที่ดูคลิป
คลิปไหน
ไอ้ kaiju เต็มตู้ที่เราไปเล่นเกมที่สะพานเหล็ก
อืม
นะเดี๋ยวผมตัดภาพไป เพิ่งเคยเห็น Godzilla งาน Deforeal
อืม
ตัวนี้เป็นของจริงว่ะ
เออพี่ก็ยังไม่เคย แบม พี่ไม่ซื้อตามโจทย์ได้ไหม <laughs> เฮ้ยพี่สนใจอยู่นะพี่สนใจอยู่พี่ยังจำได้เลย
เออ
เออ
ขอซื้อตัวไม่ตามโจทย์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็โดนจนได้นะฮะ
เออ นอกเกมเลย
โหอีกแล้วฮะ
อ้าว เฮ้ย
กลิ่นไวนิลสุดหอมแต่ห้ามดมเล่นนะฮะ
<laughs>
<laughs> มันเล็งครับ
ตัวใหญ่นะใหญ่กว่าที่คิด
หัวใหญ่กว่า2ตัวเมื่อกี้ด้วยเนี่ย
อืม
เอ้ยหรือเท่ากันวะ
เฮ้ยพอๆกันพอๆกัน
พอกันผมมองผิดเอง
อืม
<laughs>
ตัวใกล้ๆกันแหละอ่ะแบมว่าไงตัวนี้
คือ Godzilla Legendary มันตามันเล็กอยู่แล้วนะ
อืมอืม
นี่เขาก็ทำตาเล็กตามซึ่งโอ้โห
อืม
ตาก็ยังดูโอเคอยู่นะสำหรับตัวนี้ผม
อืมอืม แต่ไม่ได้ชิ้นใสไหมพูดถึงไหม
แต่จุด ใช่ ไม่ใช่ชิ้นใสเป็นชิ้นแบบ
อ่าอ่าอ่า
ลงสีเอา
เออแต่คมนะคมนะเนี่ยถ้ามองแค่ตรงเนี้ย มีรายละเอียดใน ตาฟัน
โอเคผมรู้ละจะพูดอะไร
เออเอาเลย
เกล็ดมัน
เกล็ดมันใช่ไหม
ดูมีชีวิตมันลงสีแบบมีมิติอะ
อืมอืม
texture ผิวสัมผัส แบบมองปุ๊บคือรู้เลยโอ้โหมันต้องผิวแบบด้านๆขรุขระแบบสัตว์เลื้อยคลานอะไรอย่างงี้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม ใช่ โอเค อ่ะพูดตรงๆเลยแต่ว่าพี่ก็มีแล้วนะมี Burning ของภาคที่แล้ว 2019เออเป็นแบบเป็น
อ๋อ
leak ด้วยก็คือเป็นตัวที่แบบไวนิลใสเออ
ครับ
เออ ตัวเนี้ยพูดตรงๆว่าตัดสินใจซื้อมาเพราะสีเลยและใบหน้าทุกคนดู
อืม อืม
ถ้าเราไปดูไอ้ตัว 2019 ที่มันเงยหน้าแล้วพ่นไฟ
อืม
อันนั้นน่ะน่าจะไม่เหมือนในหนัง จะไม่ใกล้เคียงกับในหนัง
เหรอ
ใช่สำหรับพี่นะเออถ้าเราเอามาเทียบดูแต่ว่าตัวเนี้ยพี่รู้สึกว่ามันมีความใกล้เคียงกันในหนังมากกว่าตัวนั้นแล้วก็ ฟันเฟิร์นอะไรพี่รู้สึกว่ามันครบ
ครับ
เออแล้วก็
อืม
เนี่ยถ้าเราไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะถ้าเราเอามาวางดูอะโทนข้างบนเนี่ยมันจะเข้มเว้ยแล้วโทนข้างล่างมันจะอ่อน
อ่า
ข้างในมันจะอ่อนเหมือนสัตว์เลื้อยคลานนึกออกไหมเออข้างในมันจะอ่อนเนี่ยข้างในเนี่ยอ่อนข้างบนเข้ม
อ่าอ่า เออ ทางฝั่งท้องกับด้านล่างอะลงไปมันจะ
อ่า ใช่ใช่ใช่เนี่ยเห็นไหม
สีไม่เหมือนกัน
ข้างล่างเนี่ยมันจะอ่อน ข้างบนจะเข้มกว่าอะไรเงี้ยพี่เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้สีสวยว่ะอะไรเงี้ยมันต่างกันนิดเดียวนะมันแบบแยกกันไม่ออกหรอกบางคนก็อาจจะแยกไม่ออกอะไรเงี้ยแต่สำหรับพี่
เออ อืม เออ เนี่ยเดี๋ยวดู detail เนี่ยเขาจะมีรายละเอียดตามเกล็ดเนี่ยพี่เห็นไหมมันเขาจะ
อืม อืมอืม
ลงพวกแยกตามรอยแตกของเกล็ดอ่ะ
เออ ใช่ใช่
เออแล้วแบบมันทำให้มันดูแบบมีมิติมากขึ้นอ่ะ
อืม ใช่ใช่น่าจะใช้เทคนิคในการ
เออ
wash ก็คือเอาเป็นน้ำเนี่ยใส่หยอดลงไปในอะไรเงี้ย
ตามร่องเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็มาทำมาไดบัตให้มันแบบว่าสีมันกลบกันอะไรเงี้ยเชื่อมเข้าหากัน
อืม อืม แล้วดูแบบในปากสิครับ
อืม อืม
ในปากคือแบบ
มันอ้าปากด้วยฮะ
มันอ้าปากกว้าง
แล้วมันก็เห็นรายละเอียดข้างใน
เออ ใช่
อืม
มันเป็นท่าตอนกับคำรามนะฮะ
อืม เอาง่ายๆถ้าเกิดพี่มองอ่ะพี่รู้สึกว่า Legendary Deforeal ที่รุ่นที่ออกมาทั้งหมดอ่ะพี่รู้สึกว่าถ้าเป็น Legendary นะตัวนี้สวยสุด ใน 3เวอร์ชันที่ออกมาทั้งหมด
อืม ตัวนี้ ราคาดีกว่าพี่เบนได้มาเท่าไหร่
ตัวนี้ พี่ได้มา 2,500
ฮะ
2,500 มันเป็นตัวธรรมดาไงมันเลยถูก
เหรอ อืม
ราคาประมาณนี้ก็อันนี้พี่ก็พีกับ บ้านมอนสเตอร์เหมือนกัน
อืมครับ โอเคฮะ
อันเนี้ยสำหรับพี่อ่ะพี่รู้สึกว่า คล้ายๆกับ feel คล้ายๆกับกาเมล่าภาค3
อ่า
ที่รีวิวไปว่าทุกอย่างมันครบใช่ไหมสัดส่วนต่างๆเส้น ความย่นของข้างในอะไรเงี้ยหน้าอกเส้นรายละเอียดตรงหน้าอกเล็บ
อืม
เพราะว่า Legendary อ่ะ ความไอ้นี่มันอยู่ที่เล็บเหมือนกันนะหมายถึงว่า
ครับ
สัดส่วนที่เป็นด้านหลังอะไรเงี้ยมันมาครบ แล้ว detail แต่ละจุดแต่ละจุดมันไม่เหมือนกันหัวไหล่ ขาอะไรเงี้ยแต่ละจุดมันจะมี detail เฉพาะของมันใช่ไหมซึ่งตัวเนี้ยมันมาครบ
อืม
พี่ก็แนะนำเลยว่าถ้าเกิดว่าคนที่สนใจ 2021 Deforeal ตัวเนี้ยเป็นที่น่าสนใจถ้าเกิดว่าคุณชอบงานแบบน่ารักด้วยแล้วก็อยากเก็บของ Legendary อะไรเงี้ย
อืม เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผมสำหรับใครที่อยากเก็บซีรีส์
ที่
D4 Real
ใช่
นะฮะ
โอเค
อืม
ก็ภาพรวมก็ประมาณนี้ครับตัวนี้พี่รู้สึก ไม่มีข้อตินะ เพราะว่าอย่างที่บอกอ้าปากลึกไอความดีเทลมันก็ลึกจริงๆอ่ะมันก็ดูแบบเข้าไปข้างใน
อืม ผมก็เหมือนกัน เออ ผมก็ไม่รู้สึกมีว่ามันมีข้อเสียอะไรตัวนี้เออ
ตาก็มีความแบบวาวๆสมจริงนะเหมือนแบบมันมีน้ำอยู่ข้างในจริงๆ
อืม สวยนะ
สวย
เรามอง D4 Real มันงานพวกอาร์ตได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เหมือนอาร์ตทอยอะไรเงี้ยหรอ
เออ ใช่ใช่เดี๋ยวมันจะคนละแบบกันตอนนี้ผมไม่รู้เรื่อง art toy เลยผมเลยถามดู
โอ้ยมันถ้าพูด art toy เรื่อง art toy เดี๋ยวมันยาว
โอเคฮะงั้นไปโอกาสหน้าดีกว่าอย่างงี้
เออ เออไว้เดี๋ยวเพราะว่าในตลาดของ art toy ก็มีเรื่องมีแนว kaiju อยู่บ้างอะไรเงี้ยเออเผื่อเราจะไปลองแบบเอามาหามาพูดคุยกันอะไรเงี้ยอ่ะ
อ่า โอเค
โอเคภาพรวมก็ประมาณนี้ครับผมทั้ง3ตัวนะฮะ โอเค
ประมาณนี้ฮะครั้งต่อไปพวกเราจะมารีวิวฟิกเกอร์ kaiju ตัวไหนกันอีกก็รอติดตามกันได้นะครับผมใน kaiju เต็มตู้ Unboxing
นะฮะ
นะฮะ
ครับผม
โอเควันนี้ผมแบมจาก Kaiju Kingdom แล้วก็พี่เบนจากเบน Inside Studio ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ